หายใจก็ไม่อิ่มครับแต่ออกมานี่เลือดสดๆสดๆเลยครับแดงติดคอหาอนแอนทุสาวไปเจอนี่เจอนิ้วในถุงน้ำดีไขมันพอกตับค่าตับขึ้น400วิศศรัตต์ักเกษตร4สวัสดีครับผมชื่อวิรัตต์พักเมืองครับทำงานบริษัทครับเป็นพนักง,งานบริษัทเอกชนครับ ก่อนนี้รู้สึกว่าตัวเองเดินก็เหนื่อยหายใจก็ไม่อิ่มครับกลางคืนนอนไม่หลับครับมันจะมาง่วงตอนที่ทํางานตอนกลางวันครับเวลานั่งอยู่นั่งนิ่งๆไม่ได้ครับง่วงหลับตาทีไรก็ค่อย่จะหลับครับถ่ายไม่ค่อยจะออกมันอืดท้องครับต้องใช้ยาระบายสามวันต้องกินยาระบายทีหนึ่งครับเพราะถ่ายไม่ออกถ่ายออกมาก็ เป็นก้อนๆเหมือนชี้กระต่ายก้อนๆเ,เป็ดๆงั้นวันไหนถ้ากินเหล้าหกินสุราเนี่ยวันนั้นอ่ะถ่ายออกมานี้เลือดสดๆส,ดส,ดส,ดสดเลยครับแดงติดคอหานครัตอนนั้นยังไม่ได้ไปหาหมอเลยก็คิดว่าตัวเองเป็นนิสดวงตอนนั้นท้องที่ท้องอืดถ่ายเป็นเลือดนะผมก็ซื้อแต่ยาหมอร้านกายยามากิน ยาแก้เอกสบแก้ลิสดวงผมก็ซื้อมารู้ต่อตอนปี58ไปเช็คโรงพยาบาลพอตรวจเช็คที่โรงงานแล้วมันเจอค่าตับมันขึ้นเยอะไงมันเหนื่อยด้วยผมก็ต้องตัดสินใจไปเช็กที่โรงพยาบาลเลยตรวจซ้ำอีกทีนึงไปถึงบ้านหมอก็ให้เจาะเลือดตอนนั้นค่าตับขึ้น400โอ้หมอบอก หมอเห็นก็ตกใจโอ้โสี่ร้อยเลยน mhm. mm ี hmm. sure, ่ยถึงขั้นตับวายเลยนะเนี่ยหมอบอกหมอก็เลยนัดอ <m aks imon ides> <game Stunden because ctive> <time> ันซ์สาวไปเจอนี่เจอนิ้วในถุงน้ำดีไขมันพอกตับโอ้มาหมดเลยกันนี่เครียดมากเลยครับตอนนั้นเครียดอยู่คนเดียวไม่ได้บอกใครครับคิดว่าโอ้จะรอดหรือเปล่าเนอลูกก็เรียนหนังสือไม่จบลูกก็ยังเล็กๆอยู่ทำไงวะ เราก็ภาวนาอยู่ในใจก็ให้ลูกเรียนจบก่อนเธอเคยตายคิดจนสว่างครับวันนั้นกลับไปจากหามโมโมาบอกบอกว่าเป็นรัตตบกเสษสีเล่นเฟสอยู่เล่นเฟสไปเล่นเฟสมาพอดีเจอพี่คนหนึ่งก็เ,เป็นโรคปรอดระยะสุดท้ายก็เข้าไปถามพี่โพยติน ตัวนี้ผมเป็นโรคตับกินได้ไหมเขาบอกลองมาดูมาปรึกษาดูพี่เขาก็ชวนเข้าไปผมก็ตัดสินใจไปเลยยังไงยังไงก็ต้องกินเขาลองมาหลายตัวแล้วตัวอื่นๆก็กินแล้วทรงตัวทรงตัวมันไม่หายสักทีก็หมดไปหลายบาทแล้วลองมาตัวนี้มันกินไปได้สักพักหนึ่งอีกสามเดือนไปตรวจมันลดลงครับ ลดลงหมดเลยเจอโพรตีนนี่แหละครับช่วยให้ร่างกายผมสดชื่นแข็งแรงขึ้นมาตอนนั้นน้ำหนักแค่59ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมา67 68็ด้วเ่ยกินข้าวได้กินอะไรก็อร่อยครับทุกวนันนี้ขอบคุณโปรตินมากๆเลยครับ